ให้ยืนตรงๆก่อน ขาทั้งสองข้างนะครับอยู่ประมาณไหล่ของเรานะครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลย นะครับ สวัสดีสมาชิกบ้อง Boxing Thailand ทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับผมเทรนเนอร์เด็กวัด ซึ่งหลายคนนะครับ พยายามติดต่อสอบถามผมเข้ามา จะให้ผมทำเกี่ยวกับคลิปสอนมวย นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับในทางของทฤษฎีตรงนี้ผมเองอาจจะไม่เก่งนะครับเท่ากับ เทรนเนอร์อื่นๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับในการสอน มวยนะครับการยืนมวย เผื่อว่า ท่านสมาชิกจะได้เอาไปฝึกซ้อมเองที่บ้าน นะครับเอาเป็นว่าทดลองการทำคลิปสอนมวยแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับใครต้องการที่จะให้ทางเทรนเนอร์ เด็กวัด แนะนำเกี่ยวกับ จุดไหนนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการทดสอบในการทำคลิปสอนมวยแบบตามแบบฉบับของเด็กวัดนะครับ วันนี้เราก็เริ่มต้นกันที่ การยืนการ์ดมวยก่อนนะครับสำหรับหลายๆท่าน ที่ สอบถามมันเข้ามานะครับและอยากจะให้ทางเทรนเนอร์เนี่ย ทำคลิปสอนมวยนะครับวันนี้ก็จะมาลองดูกันนะครับผิดพลาดประการใดนะครับว่าต้องขออภัยกันไว้ก่อน นะครับเนื่องจากว่า บางทีบางทฤษฎีนะครับมันต่างกับการปฏิบัติ ในการสอนอาจจะไม่ดีพอนะครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการยืนมวยนะครับหลายๆท่านก็อาจจะยังยืนไม่เป็น คือเอาตามแบบฉบับของ ง่ายๆนะครับของเทรนเนอร์เด็กวัดนะครับ ให้ท่านสมาชิกนะครับลองยืนนะครับการยืนมวย นะครับให้ยืนตรงๆก่อนนะครับยืนตรงๆขาทั้งสองข้างนะครับอยู่ประมาณไหล่ของเรานะครับเรารู้ว่าตำแหน่งไหล่ของเราอยู่ประมาณไหนนะครับ ลองขยับดูนะครับถ้าเกิดกว้างไปแบบนี้มันก็ไม่ได้นะครับมันก็ไม่ได้ ส่วนที่สำคัญนะครับคือขาต้องตึงนะครับขาต้องตึงแล้วก็ อยู่ประมาณไหล่นะครับนี่คือประมาณไหล่ มันไม่ระบุตายตัวนะครับว่าต้องกว้างเท่าไหร่นะครับว่าต้องกว้างยาวเท่าไหร่ครับเอาเป็นว่าเอา ไหล่เป็นตัววัดแล้วกันนะครับของแต่ละคนบางคนตัวใหญ่ก็กว้างหน่อยนะครับก็เอาไหล่เป็นหลักนะครับหลังจากที่เรายืนตรงแล้วนะครับ ก็ให้ ขยับเท้าที่ไม่ถนัดเท้าที่ถนัดนะครับเพราะว่าการยืนการ์ดมวยนะครับจะ เอาเท้าที่ถนัดอยู่ข้างหลัง นะครับซึ่งหลายคนก็เห็นมาแล้วนะครับ หลังจากที่เรายืนตรงแล้วนะครับก็เอาเท้าที่ถนัดก็คือเท้าขวา ก้าวไปข้างหลัง นะครับก้าวไปข้างหลังก็ให้ยืนเฉียงประมาณไหล่เหมือนกันนะครับประมาณหัวไหล่ ประมาณนี้มือยังไม่ต้องนะครับเอาเน้นขาก่อนเดี๋ยวใช้ ปลายขานะครับปลายขาปลายตีนนะครับไปข้างหน้า แบบนี้นะครับแล้วขย่งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเปิดต้นขึ้นมาเล็กน้อยอย่างนี้นะครับไม่ต้องถึงกับขย่งแบบนี้นะครับแค่เอาน้ำหนักตัวเราครับทั้งสองข้างอยู่ที่จมูกเท้านะครับอยู่ที่จมูกเท้าแบบนี้นะครับ แล้วลองยืนขยับนะครับ ยืนขยับดูก่อนนะครับค่อยๆเดินนะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับตัวตรงๆนะครับตัวตรงๆค่อยๆฝึกค่อยๆเดินหน้าถอยหลังนะครับ หน้าถอยหลังไปแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็เริ่มยกมือขึ้นมานะครับยกมือ เมื่อเรายืนนิ่งๆนะครับเรายืนนิ่งๆ เรายกมือขึ้นมาแบบนี้นะครับในการตั้งการ์ด มือที่ถนัดจะอยู่ข้างหลังเหมือนกันนะครับก็เหมือนกับเท้า โดยเท้าก็ยังคงอยู่ ในตำแหน่งไหล่ของเราเหมือนเดิม นะครับตัวตรงๆนะครับ มองไปข้างหน้า ยกมือขึ้นมา ในการกำหมัดนะครับไม่ว่าจะใส่นวมหรือไม่ใส่นวมหรือจะพันมือหรือไม่พันมือ นะครับทุกคนต้องกำหมัดในลักษณะนี้นะครับ กำหมัดในลักษณะนี้ บางคนอาจจะอยู่แบบนี้นะครับซึ่งเป็นการ ตั้งการ์ดที่ไม่ถูกต้องเวลาการเราจะออกหมัดนะครับมันจะไม่ถนัด นะครับให้ เอาหน้าหมัดนะครับหน้าหมัดของเรานะครับหน้าหมัดของเราเข้าหาตัวเราแบบนี้นะครับให้สันหมัดยืดออกไปข้างหน้า แบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเกร็งนะครับใช้ สบายสบาย ยกขึ้นมา ตำแหน่งที่ให้เรารู้สึกว่า เราไม่เมื่อยหัวไหล่ เอาตำแหน่งไหล่เป็นหลักนะครับให้ต่ำกว่าไหล่หน่อยนึง ครับไม่ใช่ว่ายกแบบนี้นะครับถ้ายกแบบนี้เรา ได้ไม่นานมันก็เมื่อยนะครับมันก็เมื่อยรู้สึกเมื่อย นะครับซึ่งเป็นที่มาของการตกพอเราการตกขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเป็นนักมวย อาชีพนะครับก็จะโดนหมัดได้นะครับบางคนตั้งการแบบสูงพอการตกลงมาก็โดนหมัดได้ ซึ่งถ้าเกิดเราตั้งประมาณคาง มันซึ่งจะเป็น ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับมันจะต่ำกว่าไหล่ นะครับในส่วนของท่อนแขนนะครับมันจะต่ำกว่าไหล่เราเราไม่ได้ยกอยู่อย่างนี้นะครับ หรือไปแบบนี้นะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณคิ้ว หมัดซ้ายอยู่ประมาณคิ้วหน้าเราหมัดขวา อยู่ประมาณติ่งหูประมาณนี้ เราก็โยกขึ้นไปนะครับ เราก็โยกเราค่อยๆเดินขึ้นไป นะครับค่อยๆโยกค่อยๆเดินหน้าถอยหลังครับ ครับคือบางคนในการฝึกมวยนะครับบางท่านคิดว่าการ เตะหรือการต่อยหรือการทำอะไรที่มันรุนแรงเลยนะครับมันจะเป็นผลดีซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่ นะครับเริ่มต้นของการ ฝึกมวยเราต้องเริ่มไปที่ ค่อยๆเบาๆ ให้มันชำนาญ นะครับอย่างเรายืนมวยนะครับเราจำแบบมาเป๊ะ แบบเป๊ะเหมือนนักมวยต่อยเลยมันก็ไม่ได้นะครับ เริ่มต้นคือยืนเฉยๆยืนตรงๆประคองน้ำหนักเริ่มกระยิงนะครับเริ่มกระยิงเท้า อันนี้เริ่มเน้นจังหวะที่เร็วขึ้นนะครับ ปกติเราจะยืนเต็มเท้าแบบนี้นะครับ ทีนี้เริ่มฝึกเริ่มกระยิงนิดนึงนะครับ ให้รู้สึกว่าน้ำหนักตัวเราอยู่ที่ จมูกเท้า ทั้งซ้ายและขวานะครับ balance ให้มันเท่ากันเพื่อการทรงตัวนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกไปแบบนี้นะครับฝึกไป นะครับ เริ่มต้นเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปรีบไม่ใช่ว่าพอปุ๊บ อยากซ้อมมวยปุ๊บอยากจะเตะเป้าเลยนะครับมันก็ ไม่ได้นะครับมันก็ เป็นช้านะครับแล้วก็ เราจะรู้จังหวะ การออกหมัด การออกอาวุธ ไม่เป๊ะนะครับแล้วก็ไม่รุนแรงเท่านะครับมันจะด้อยประสิทธิภาพลงนะครับ ซึ่งตามแบบฉบับของเทรนเนอร์เด็กวัดเองนะครับในการฝึกมวยของผู้ที่เริ่มต้นใหม่ๆนะครับคิดอยากจะ ฝึกซ้อมเองที่บ้านนะครับหลังจากออกกำลังกายอะไรทำร่างกายมาเรียบร้อย นะครับมีการทำร่างกายแบบวิ่งสักวันสัก 4-5 กิโลนะครับทำร่างกายก่อน สัก 2-3 วันนะครับแล้วเราก็มายืนตอนที่เรา วอร์มร่างกายครับมายืนดูมายืนการ ครับพอเราเริ่มถนัดขึ้นนะครับเราก็ขยับนี่นะครับเราขยับแบบนี้ ครับเราขยับไปเรื่อยๆนะครับ พอเริ่มว่า เราขย่ง น้ำหนักอยู่ที่จมูกเท้าเรียบร้อยนะครับ ตัวเราตรง เราจะรู้ว่า เรายืนแล้วเรารู้สึกมั่นคงนะครับไม่ล้มนะครับอย่ายืนกับต้นเท้านะครับถ้ายืนกับต้นเท้ามันจะไปแบบนี้มันจะล้มได้นะครับ ต้องยืนกับจมูกเท้าไปแบบนี้ตัวตรงๆนะครับมันเป็นประมาณนี้นะครับหรือใครที่ อยากจะ ฝึกเท้าซ้ายเราก็ลองขยับนะครับเราก็ลองขยับได้นะครับนี่การฝึกจากซ้าย เท้าหน้า นะครับ ปลายตีนนะครับ ต้องชี้ตรงไปข้างหน้านะครับเท้าหลังนะครับเฉียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ เปิดต้นนะครับยืนเปิดต้นไปแบบนี้เหมือนกันนะครับก็เหมือนกับเท้าขวานะครับที่เราถนัดเหมือนกันนะครับ ต่อไปแล้วก็เริ่มยกมือนะครับเริ่มยกมือขึ้นเพื่อตั้งการ์ด ครับเริ่มยกมือนะครับไม่ต้องไปเกร็งนะครับ กำหมัดได้แน่นเฉยๆนะครับกำหมัดได้แน่นแล้วก็ยืนขึ้นไปนะครับ ลองขยับเดินไปหน้านะครับขยับเดินไปหน้าถอยหลัง ให้มัน รู้ว่าเราทรงตัวได้นะครับ ฝึกสักวันสองวันนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากท่านสมาชิกไว้แค่นี้นะครับกับหลายคนที่ อยากให้เทรนเนอร์เด็กวัดช่วยทำคลิปสอนมวยแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้เก่งเรื่องการสอนในลักษณะนี้เอาเป็นว่า EP นี้เป็น EP แรกแล้วกันนะครับหากใครอยากจะชมต่อนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับเทรนเนอร์จะมา สอนต่อไปนะครับแต่พรุ่งนี้ ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ การเริ่มออกหมัด เริ่มแรกของการออกหมัดเป็นยังไงนะครับออกแข้งเป็นยังไงนะครับจนถึงการเตะกระสอบการเตะเป้าของเทรนเนอร์เด็กวัดเองนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจากเทรนเนอร์เด็กวัดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ